สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 858 ออกจากงาน9สิงหา66เริ่มงานใหม่8มกรา67สามารถใช้สิทธิประกันสังคมได้เลยไหมคะกรณีเจ็บป่วย ไม่สามารถบอกได้ครับยังขาด ข้อมูลที่สำคัญอีกหนึ่งข้อมูลครับก็คือ ก่อนที่จะออกจากงาน คุณส่งเงินสมทบ มาแล้วกี่เดือน ถ้าสมมุติว่า ส่งแค่เดือนเดียว และก่อนหน้านั้นไม่ได้ส่งเลยไม่ได้เป็นลูกจ้างเพิ่งจะเป็นลูกจ้าง ที่นี่ที่แรกทำแค่เดือนเดียว แล้วออก9สิงหาคม แล้วมาได้งานใหม่8มกราคม คำตอบก็คือยังใช้ไม่ได้เพราะยังส่งเงินสมทบไม่ถึง3เดือนใน15เดือน ต้องส่งเพิ่มเข้าไปอีก2เดือน จึงจะใช้ได้นะครับแต่ถ้าหากว่า ส่งเงินสมทบมาแบบต่อเนื่องเลย มากกว่า3เดือนใน15เดือนหรืออาจจะ ทำงานมาเป็นปีหรือหลายสิบปีก็ตามอันนี้ก็คือส่งต่อเนื่องมายังไงนับย้อนหลังกลับไปมันก็เกิน3เดือนใน15เดือนอย่างแน่นอน เมื่อได้งานใหม่8มกราคม67ใช้สิทธิ์ได้เลยครับ จริงๆยังไม่ต้องได้งานใหม่ก็ใช้สิทธิ์ได้ถ้าเป็นกรณีที่ส่งเงินสมทบมาจนเกิดสิทธิ์แล้วแล้วมี ยอดนำส่งอยู่3เดือนใน15เดือน เราสามารถใช้สิทธิ์ได้แม้ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนนะครับตามมาตรา38ครับก็คือ ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา33สิ้นสุดลงเนี่ยผู้ประกันตน ที่เคยส่งเงินสมทบมาแล้วเกิดสิทธิ์ตามเงื่อนไขของกรณีต่างๆเนี่ย จะสามารถใช้สิทธิ์ในกรณีนั้นๆต่อไปได้อีก6เดือน นะครับดังนั้นจาก9สิงหาคมไปถึง8มกราคมเนี่ยยังไม่ถึง6เดือนนะครับก็เท่ากับว่าถ้าเราเกิดสิทธิ์กรณีเจ็บป่วยก่อน9สิงหาคมอยู่แล้วเมื่อเราออกจากงาน9สิงหาคมเนี่ยวันที่10สิงหาคมหรือแม้แต่เดือน กันยายนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้สิทธิ์ได้ตลอดเลยเพราะมันยังไม่เกิน6เดือน8มกราคมถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้งาน ก็ยังใช้สิทธิ์ได้เพราะมันยังไม่เกิน6เดือนนะครับแต่แน่นอนครับเมื่อได้งานก็มีการส่งเข้าไปก็จะเป็นการใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องไม่มีอะไรสะดุดถ้าเราเคยส่งเงินสมทบ ครบตามเงื่อนไขมาแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าเงินสมทบ ยังไม่ครบตามเงื่อนไขเราก็ต้องรวมให้ได้3เดือนใน15เดือนจึงจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ